เวลาที่คู่ครองไม่ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาถูกป่ะแล้วเวลาที่มีปัญหาทุกอย่างมันจะแบบหงุดหงิดอะจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจทำไมแฟนเรานะทำไมสามีฉันนะถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นทำไมเขาถึงไม่ยอมทำตามหรือทำให้มันดีขึ้นกว่านี้หรือทำให้มันเก่งขึ้นกว่านี้วะทำไมมึงคิดเองไม่ได้วะเรื่องแค่นี้ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ผม ได้รับการ consult เนาะได้รับการโค้ชให้กับคนบางคนนะฮะที่บอกว่าเนี่ยชีวิตเขาพังเลยเพราะว่ามีแฟนที่ศีลไม่เสมอกันแล้วก็ทำให้ชีวิตเราอะรู้สึกว่ามันยากขึ้น รู้สึกว่านั่นมึงก็ไม่ทำนี่มึงก็ทำไม่ดีนู่นก็ทำไม่ได้หงุดหงิดหัวใจไปหมดเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเข้าใจดีและผมก็เชื่อเรื่องนี้ด้วยนะว่าการที่คุณเนี่ย มีคนรักที่ศีลเสมอกันมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันมีวิธีความคิดคล้ายๆกันชีวิตคุณจะไปได้ดีผมมีเรื่องราวหนึ่งอยากเล่าให้ฟังฮะมีผู้ชายผู้หญิงสองคนเป็นสามีภรรยากันผู้ชายเนี่ยนะครับเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่งเลยต้องใช้คำว่าเป็นคนที่ไม่เคยทำงานแบบจริงจังมากกว่าส่วนผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากนะฮะสร้างยอดขายได้ต้องหลายๆล้านนะครับสร้างทีมสร้างอะไรโหได้เยอะแยะเป็นเจ้าของบริษัทหลายบริษัทตอนแต่งงานกันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอแต่งงานกันเสร็จปุ๊บมีลูก3คนแล้วเงี้ยนะฮะก็ยังโอเคอ่ะยังเอาไหวอยู่ยังได้อยู่นะครับ แต่พอมาเจอในช่วงโควิดเนี่ยนะครับยิ่งทำให้ชีวิตคู่ของเขาเนี่ยแย่ไปมากขึ้นแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะเจอโควิดเขาแย่ไหมเขาก็แย่นะแต่คำว่าแย่ในที่นี้คือสภาพครอบครัวเขายังโอเคอ่ะเพราะว่าผู้หญิงเป็น leader ไงเป็นผู้หญิงเก่งมากทำนั่นทำนี่จับนั่นเป็นเงินจับนี่เป็นทอง ส่วนผู้ชายก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก3คนเขาก็โอเคชีวิตเขายังไม่ใช่ปัญหาไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเนี่ยเขายังหาเงินได้แล้วก็ สามีเขาเนี่ยนะก็ยังเลี้ยงลูก3คนน่ะใช่ไหมเพราะลูก3คนก็เยอะใช่ไหม แต่พอเจอสถานการณ์โควิดบริษัทบางบริษัทของเขากระทบ ทำให้รายรับของเขาลดลงค่าใช้จ่ายยังได้เท่าเดิม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาที่คุณ happy happy ทั้งหมดเนี่ย คุณจะไม่ค่อยโทษไม่ค่อยได้มองใครหรอกจริงปะแต่พอชีวิตเริ่มไม่ happy เนี่ยนะครับ เริ่มหันมามองแหละว่าเอ๊ะ ทำไมแฟนเรานะทำไมสามีฉันนะ ถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่น ทำไมสามีฉันนะ ไม่ยอมทำอาชีพให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งอันนี้คือเรื่องบ้านที่หนึ่งนะ เรื่องบ้านที่สองฮะผู้ชายเก่งกว่าผู้หญิงมากคนนี้คือแบบเก่งงานมากแล้วผู้หญิงอะนะครับชอบทำให้ผู้ชายผิดหวังตลอดผู้หญิงต้อง follow ตามผู้ชายแล้วผู้ชายก็จะหงุดหงิด รู้สึกว่าทำไมมึงไม่เก่งวะทำไมมึงคิดเองไม่ได้วะเรื่องแค่นี้ให้ตังไปก้อนหนึ่งจ่ายตลาดยังกลับมาผิดพลาดเลย สั่งงานไป 3-4 อย่างให้ไปสั่งงานให้ลูกน้องหน่อย สั่งผิดสั่งถูกสั่งมั่วสั่งซั่ว จนสุดท้ายมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งเฉยๆบ้านที่3ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่เก่งมากหาเงินดีมากเริ่มซื้อทรัพย์สินนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายผู้ชายก็แบบพยายามทำนั่นทำนี่พยายาม support ผู้หญิงเต็มที่แต่ก็จะชอบโดนผู้หญิงคนนั้นด่าตลอดแกทำไมถึงทำอย่างนั้นนะทำไมทำอย่างนี้ อยากทำอะไรไหนบอกมาสิอยากทำธุรกิจหนึ่งก็ฉันไปเปิดธุรกิจหนึ่งก็ได้เสร็จปุ๊บก็เจ๊งไปเป็นท่า ผู้หญิงก็กลับมาเห็นไหม ว่าแล้วจะไปได้สักกี่น้ำเชียวจนผู้ชายรู้สึกว่ากูไม่ได้ดีพอเลยสำหรับใครเลยสักอย่างก็ลองไปเล่นพนันออนไลน์ แรกๆมันก็ได้ นะ ดีใจ เฮ้ย เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ฉันทำมันได้ดีสุดท้าย ก็ เสียพนัน แล้วก็แอบเอาทรัพย์สินของภรรยาไปขายโดยที่ภรรยาไม่รู้ตัว สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยครับ ชีวิตคู่ทั้งสองคนพังพินาศเละเทะไปหมดพอจะฟังเรื่องเล่าเหล่านี้แล้วนึกภาพตามผมออกไหมฮะผมถามนิดนึงครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เก่งกว่า คุณจะรู้สึกยังไงกับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังบ้างผมบอกเลยครับว่าปัญหาการเงินส่วนใหญ่เนี่ยรากของปัญหาเนี่ยมันจะมาจากความสัมพันธ์ รากของปัญหาทางการเงินส่วนใหญ่มันจะมาจากความสัมพันธ์ครับคนที่เป็นฝั่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะเก่งกว่านะฮะก็รู้สึกว่า ทำไมฉันต้องลากแกทั้งที่แกไม่ยอมลุกขึ้นเดิน ทำไมฉันถึงต้องใช้พลังงานของฉันในการลากแกพ่วงเข้ามาในชีวิตด้วย คุณจะรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียคุณจะรู้สึกว่าโทษแต่คนคนนั้นว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมทำตามหรือทำให้มันดีขึ้นกว่านี้หรือทำให้มันเก่งขึ้นกว่านี้วะแล้วก็บอกว่าบางคนบอกว่า ฉันจะปล่อยวางต้องปล่อยวางเรื่องพวกนี้ ผมบอกเลยครับไม่มีคำว่าปล่อยวางได้จริงครับ สิ่งเดียวที่คุณจะทำให้ตัวเขาสามารถปรับปรุงตัวเองได้ ไม่ใช่วิธีการที่คุณไปคาดหวังเขาครับ จำไว้เลยนะฮะการที่คุณไปคาดหวังกับเขาว่าเขาจะต้องเป็น1 2 3 4มันจะสะท้อนกลับมาที่ความรู้สึกเครียดในตัวคุณว่าคุณจะต้องรู้สึกผิดหวัง แล้วเวลาที่พลังงานความรู้สึกผิดหวังที่มันอยู่ในตัวคุณ คุณก็จะไปจ้ำจี้จ้ำไชกับคนตรงหน้า พลังงานลบๆก็จะเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองคน แล้วแฟนคุณรู้สึกว่าฉันโดนกดดันตลอดเวลา ผมจะบอกงี้นะฮะ คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน จำไว้นะฮะ คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งคนเป็นแบบไหนมันเกิดจากประสบการณ์ในอดีตของเขาในเรื่องเรื่องนั้นครับคนเหมือนกันคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้เหมือนกันได้ครับ วันนี้ที่คุณบอกว่าคุณรู้สึกตัวเองว่าคุณเก่งกว่า แล้วคุณก็จะพยายามไปกดดันให้คนที่อยู่ในครอบครัวคุณเก่งแบบคุณใช้คำว่าเก่งแบบคุณนะแล้วคุณก็คาดหวังชีวิตว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ได้ดั่งใจคุณไปซะทุกอย่าง ผมบอกเลยครับว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เขาจะเปลี่ยนแปลงได้ตามอย่างที่ใจคุณต้องการ เพราะนั่นคือพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของเขาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ฮะเขาไม่ได้เพิ่งเป็นนะเขาเป็นมานานแล้วฮะและตอนที่คุณรักกันนะครับ คุณมองอะไรเขาอะครับ ผมจะบอกว่า ไม่มีใครอยากโดนกดดันหรอกจริงไม่จริง ไม่มีใครอยากโดนดูถูกหรอกจริงไม่จริง ไม่มีใครอยากจะรู้สึกไม่เก่งพอ ถ้าให้เขาเลือกได้ผมถามหน่อยครับว่าคนคนนั้นเขาอยากจะเก่งแบบคุณไหมคนคนนั้นเขาอยากจะ support คุณได้ไหมคนคนนั้นเขาอยากที่จะทำทุกอย่างให้คุณกับเขา ไปได้ด้วยกันได้ดีกว่านี้ไหมผมบอกเลยครับว่าทุกคนอยากหมดครับทุกคนก็อยากที่ทำให้ทุกอย่างมัน perfect แต่ใน flow ของเขาและประสบการณ์ต่างๆที่เขามีตอนนี้เขาทำได้แค่นั้นครับวันนี้คุณกำลังจะเอามุมมองของตัวเองไปใส่กระบาลของคนที่อยู่ข้างๆคุณแล้วก็จะใช้วิธีการพลังงานสูงกว่าความกดแรงกดดัน pressure ให้เขาแบบ เจ็บปวด แล้วคุณก็เจ็บปวดด้วย มนุษย์เนี่ยนะเป็นสัตว์ที่แบบแปลกที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะสัตว์ตัวอื่นเนี่ยหมาเนี่ยโดนไม้ตีนะฮะแม่งวิ่งหนีแล้ว แต่มนุษย์นะฮะ ถึงจะโดนกดดันขนาดไหนเนี่ยคนตรงข้ามคุณเขาก็ยังอยู่กับคุณจริงไม่จริง จนกว่าเขาจะทนไม่ได้อะ เหตุผลเดียวคืออะไรครับที่เขายังอยู่ตรงนั้นฮะ เพราะเขายังรักคุณไง เพราะเขายังรักคุณ และเขาอยากที่จะ support คุณเท่าที่เขาจะทำได้ถ้าวันนี้นะครับคุณเกิดความคาดหวังและกดดันและหงุดหงิดว่าเขาไม่ได้ดังใจคุณ และคุณก็คิดว่าเขาศีลไม่เสมอกับคุณ คำถามคือคุณเอาอะไรไปวัดครับ ถ้าเอาความเก่งในรูปแบบคุณ คุณให้คนทั้งโลกนะฮะมาเทียบคุณก็ไม่มีใครเก่งเท่าคุณหรอกครับแต่บางเรื่องที่คุณเนี่ยเคยฟังหรือเปล่าว่าเขาเก่งในเรื่องไหน เก่งอะไร งานเล็กๆน้อยๆที่เขาเคยทำได้คุณเคยชื่นชมหรือเปล่าบางคนคุณพ่อคุณโหดมากคุณทำอะไรผิดนู่นนี่นั่นหน่อยโดนพ่อด่าคุณพอใจไหมล่ะ คุณก็ยังไม่พอใจเลย แล้วคู่ของคุณเขาจะยังไงล่ะครับผมแค่จะบอกคุณว่าไม่มีใครอยากโง่หรอกครับไม่มีใครอยากไม่เก่งหรอกครับไม่มีใครอยากที่จะเป็นแบบนี้หรอกครับไม่มีใครอยากเป็นตัวถ่วงใครหรอกครับ คำถามคือคุณคุยและคุณเข้าใจเขามากพอหรือยังว่าคุณจะจับมือเขาและพัฒนายังไงให้ไปได้ดีกว่านี้ คุณคุยกับเขาและคุณฟังเขาถึงสิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาชอบหรือยัง และ support สนับสนุนในสิ่งที่เขาเก่งในสิ่งที่เขาเป็น ไปในแบบที่คุณต้องการ บางคนบอกว่าฉันขายเก่งแต่ทำไมแฟนฉันไม่ขายไม่เก่งแต่เขาอาจจะคำนวณตัวเลขได้เก่งกว่าคุณก็ได้นะครับเนี่ยเรื่องง่ายๆบัญชีแค่นี้ทำไม่ได้ แต่เขาอาจจะมีการดูแลลูกค้าดีกว่าคุณก็ได้นะครับความเก่งคุณอย่าเอาตัวเองเก่งแล้วก็เอาความเก่งของคุณไปวัดความเก่งของเขาครับวันนี้แค่พูดให้คิดนะฮะแล้วก็ ลองไปตกผลึกดู ผมแค่เป็นห่วงครับ บางคนเลิกกันแล้วได้ก็คือโอเคก็คือจบ แล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าคนใหม่มันจะไม่มีปัญหาอย่างคุณหรือคนใหม่คุณจะมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่เก่งกว่าคุณและเขา ถีบคุณขยี้คุณน่ะ คุณจะมั่นใจได้ยังไงคู่ครองที่ความเก่งมันเท่าๆกันอ่ะ มันน้อยมาก คนรักกันต้องอยู่ด้วยความเข้าใจกัน คนรักกันต้องอยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน แล้วจะทำให้ชีวิตคู่คุณและเรื่องการเงินในชีวิตคู่คุณ support กันได้